iPhone สิบสอง Pro นะครับ ลูกค้าส่งมาจากชลบุรี เปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้า ไปดูกันว่าเป็นอะไร มาโอเค หลังจากที่เราถอดอุปกรณ์ เรียบร้อยปลดจอมาดูกันว่าเมนบอร์ดเนี้ย เป็นอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอจอกระจกนะครับ ด้านหน้าลูกค้าแตกมา ก็เดี๋ยวเขาแจ้งกันอีกทีว่าจะลอกจอกระจกหรือจะเปลี่ยน หรือจะยังใช้อย่างนี้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ นี่ได้เมนบอร์ดมาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเช็คไฟก่อนว่าช็อตหรือเปล่าเป็นอะไรเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า นะครับ โอเคนะครับลายที่วัดอยู่เป็นตัว ลายของ ชุด วี ซี ซี main นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆเลย นะจะเป็น พี พี วี ดี ดี main นะครับ ลายทั้งหมดนี่นะเดี๋ยวซูมออกให้ดูก่อนว่า โอ้ลาย วี ซี main นี่เลี้ยงทั้งบอร์ดนะครับ นะ จะเลี้ยงทั้งบอร์ดเลย อ่า ได้ไหม เลี้ยงทั้งบอร์ดลายนี้ช็อตทั้งหมดเลยนะครับ ตกศูนย์จากเมื่อกี้ที่เราวัดให้นะครับปรี๊ดเลยปรี๊ดปรี๊ดปิดปี๊ดปรี๊ดปิดปี๊ดอ่าเป็นศูนย์ลายนี้ไปเดี๋ยวเราไปหาตัวเสียแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเปิดติด on ได้ใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ มานะครับเรียบร้อยจากที่เราแก้ไขปัญหาเรื่องชุด วี ซี ซี แล้วแต่จอแตกนี้เดี๋ยวเราแจ้งลูกค้ากันอีกทีหนึ่งว่า จะเปลี่ยนหรือจะลอก นี่เราลอกฟิล์มออกก่อนนะเพราะว่าของเดิมลูกค้าจากเมื่อต้นคลิปเรา ถ่ายแกะกล่องอ่าเปิดติดเรียบร้อยแล้วนะครับจอแตกแต่ใช้งานได้นะครับเพราะเราได้ทำการ test กับเครื่องอื่นก่อน โอเค ติดฟิล์มกลับไปก่อน อ๋อ โห ข้อมูลเก่ายังอยู่นะครับ message ทั้งหลาย อ่าข้อมูลเดิมอยู่นะครับไม่มีอะไรหาย อ่า คิว ซี เบื้องต้นเสียง sound สแกนหน้าได้อยู่หรือเปล่าจอแตกแบบนี้ อ๋อได้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าแตกหัวบนบริเวณด้านเนี้ย โอกาสที่จะสแกนไม่ได้ก็มีนะครับอาจจะเสียไปเลยก็ได้ error ขึ้นโค้ด error ตึ้งขึ้นมา แบบนี้เลยนะครับขึ้นโค้ด error แบบนี้ในกรณีถ้าสแกนไม่ได้ โอเค คิว ซี เบื้องต้นก็ใช้งานได้หมดนะครับกล้องหน้าหลังเนี่ย โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเจ้าตัว ตัวนี้เป็นสามกล้องนะครับตัว สิบสอง Pro อ่าถ้า สิบสอง ก็จะมีแค่สองกล้อง เรียบร้อย คิว ซี ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง อ่าขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับจากชลบุรีนะครับ ที่ได้ส่งเจ้าตัว สิบสอง Pro ตัวนี้มาให้เราจัดการซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็ข้อมูลไม่หายใช้งานได้เหมือนเดิม ด้านในเดี๋ยวเราก็ติดกาวซีลจอแล้วก็ประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะครับแล้วแจ้งลูกค้าจะส่งกลับให้ถึงบ้านเลยทีเดียว นะ ที่อยู่จะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับจะมีสาขารามกับสาขารังสิตนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ด้านล่างนะเพจร้านด้วยติดต่อสอบถามก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สิบสอง Pro เปิดไม่ติด ลาไปก่อนสวัสดีครับ